สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมารีวิวประสบการณ์การนั่ง Business Class ของสายการบิน China Airlines ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของไต้หวันนั่นเอง จริงๆก็ไม่ใช่ทริปท่องเที่ยวหรอกครับ เพราะครั้งเนี้ยผมต้องบินเดี่ยวไปทำงานที่ไต้หวัน แล้วคงต้องอยู่ที่ไต้หวันไปอีกหลายๆปีเลย ทุกๆคนก็เลยมาส่งทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ ต่อไปอ่ะก็คงได้เห็นอ้างลูกเที่ยวอินไต้หวัน รีวิวการใช้ชีวิตในไต้หวันออกมาบ่อยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ตรงสันใจฉี่ ตรงสันใจฉี่ว่าภูเขาบูรพาเริ่มพังงาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะเป็นการเริ่มงานที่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 ดีที่สุดต่อไปขอให้ราบรื่นธุรกิจหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าและสุขภาพแข็งแรง นะโชคดีตลอด
เจริญเจริญก้าวหน้าเนี่ยไปเป็นอย่างฟังเนี่ยเนี่ย
เอาล่ะโชคดีโชคดี再见再见
ในนี้ปิดปิด
โอเคอ่ะ再见再见อ่ะ 再见。
เจียนะ
หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วผู้โดยสาร Business Class เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ช่อง Fast Track ได้นะครับ เพื่อสแกนสัมภาระ ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือจะไปสำรวจเล้าของ China Airlines นะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยพนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากครับ มีทั้งอาหารร้อนคอยเสิร์ฟรวมทั้งขนมหวานไอศครีมนะครับ รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยนะ เรียกว่าอิ่มกันตั้งแต่ยังไม่ออกเดินทางเลยทีเดียวฮะ เขาก็จะมีห้อง massage room นะครับ ให้เรานวดนะฮะ หรือว่ามุมทำงานให้บริการด้วยนะครับ เอาละถึงตาพระเอกของเราแล้ว เราไปดูกันเลยครับ บี ซี เป็นยังไง นี่ครับ เข้ามาแล้วเจ้า เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย นะครับ บรรยากาศภายในก็ดูแบบเป็นส่วนตัวมากนะฮะ อันนี้คือที่นั่งของเราเองนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนั่งได้สบายๆ นะครับ มีจอทีวีส่วนตัวขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มีที่เก็บของนะครับ หลายช่องเลยทีเดียวนะครับ สามารถเอาสัมภาระส่วนตัวมาเก็บได้ มีหูฟังแบบพรีเมียมมาให้เราใช้ด้วยนะครับ เนี่ย อ่า อันนี้ครับ มีปลั๊กนะครับ ชาร์จแบตได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบหัวปลั๊ก multi-purpose นะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า ไฟอ่านหนังสือง่ายๆนะครับ ส่วนเข็มขัดก็จะเป็นแบบ รัดสามทางนะครับผม เหมือนแบบ รถยนต์เลยสบายๆ การกินข้าวก็มีโต๊ะเลื่อนออกมาสบายครับ เลื่อนออกมาให้แบบกระชับเรา มีช่องเก็บของอยู่หลายๆที่เลยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ในช่องเก็บของ นะฮะ ส่วนที่วางแขนนี่ก็คือเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ อ่า ก็มีช่องอยู่ในนี้ซ่อนอยู่อีกนะครับ แบบว่าฟังก์ชันมากๆฮะ บอกว่าของกินเนี่ยอร่อยมาก ก่อนจะได้กินเขาจะเสิร์ฟชานะครับ หรือเสิร์ฟ snack นะครับ เราสามารถเลือกชากาแฟหรือว่าแบบวิสกี้ไวน์ได้นะครับผม และนี่คือ main course ของเราครับ อันนี้เขา นี่ครับ ข้าวหน้าเนื้อนะครับผมเป็นเนื้ออบนะครับ ซึ่งจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆ แบบกินแล้วแบบประทับใจอ่ะ กินเสร็จแล้วก็มีไอศครีมเสิร์ฟอีกนะ ถึงแล้วไต้หวัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ
หัวหน้ามาถึงแล้วครับทุกคน ใช่ละ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
แล้วเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน